สำบายดีพี่
ม่วนแรง
ว้ายเสียงแต่กี้ลำขึ้นแต่ละคนนี่
น้อง
เป็นเอกลักษณ์ของไผของมันบ่ล่ะแต่กี้
อืม
มันว่าลำกันว่าลูกเอื้อนลูกหยอดเขาเจ้าก็หยอดเอาเองเด้เนาะเห็นบ่ยุคเก่าๆยุคสมัยรัชดาพลาผลยุค
โอ้ย คันว่าอั่น
สมัยแม่นแม่เมาปฐมแม่นบ่ลีลาวดี
จ้า
ลีลาวดีนางไห้นั่นน่ะ ลำขึ้นมา
คือเจ้าคิดความไปเลยว่ามันต้อง
แม่นคิดความว่ามันวาจั่งซี้มันเอื้อนหม้องนี้มันมันหม้องนี้สิอวยหม้องนี้สิสับแต่ทุกวันนี้ก้าวออกจากบ้านมาพกหน้าตามาเลยหน้าตาบ่ดีไปผ่าซะก่อนจั่งมา
เฮ็ดให้มันแล้วก่อน
เฮ็ดให้มันแล้วซะก่อนจ้ะ
ส่วนมากเนาะส่วนมาก
เอาแม่นอีหลีเนาะป้อมแปมแม่นบ่
คือปอมแปมนี่ ปอมแปมต้อง
ป้อมแปมยังสวยธรรมชาติเห็นบ่
ปอมแปมพามาแล้วเดี๋ยวนี้จั่งได้มา
ผ่าแปลงเพศค่ะ
ที่กินเป็นผู้ชายจ้ะ
ค่ะที่จริงเป็นกะเทยค่ะ
<laughs>
คืออีหลีหล่าน่ะเกิดมาคือกะเทยหายหมายถึงว่าจริตจะก้านก็บ่ได้คือผู้หญิงเดะ
เออ
กะเทยเลี้ยง
นั่นแหละ
อยู่นำกะเทย
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเว้าสิเว้าถึงเรื่องอุ๋งอิ๋งเมื่อกี้ผมเป็นลากมาหาอุ๋งอิ๋งเนาะ
จ้ะ
ทุกคนเลยพอกล้าเว้าอีกละไผสิเถียงเถียงมา
เว้าก่อนแหน่จั่งสิเถียง
ฮะ
ก็ให้เว้าก่อน
บ่ต้องต้องเขาต้องขึ้นหัวข้อก่อนบ่ปอมแปมว่าผู้ใดสิเถียงเถียงมาเลยว่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละ เป็นต้นแบบของนักร้องหมอลำที่มีได้ทุกวันนี้ ยกตัวอย่างพาดพิงเลยน้องอาอายน้องคอปเตอร์แม่นบ่คอปเตอร์เด้อเนาะ
เด็กๆศิลปิน
น้องคอป
แม่น
เด็ก
เตอร์
ศิลปิน
น้องอะไรอีกอะที่วัยอายุต่ำกว่าสิบหกปีมาเนี่ย สิบหก สิบแปดถอยขึ้นมาเนี่ยต้องยกให้อุ๋งอิ๋งเลย
หลายหลายน้อง
กล้าเถียงอีกแล้วบัดที่นี่เถียงได้เถียงมาพี่น้องผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของน้องอายพอพอยุทธก็ติดตามน้องอายคือกัน
ๆติดตามคือกัน
พอยุทธก็ติดตามเป็นแฟนคลับของน้องอายของคอปเตอร์ของนี่ทุกคนคือกันทำไมถึงพูดแบบนั้นแต่ก่อน หมอลำเนี่ยแต่ก่อนบ่มีอุ๋งอิ๋งนี่ บ่มีอายุไว้นี่บ่มี
แม่นจ้ะบ่รับพร้อม
ผมแปมสังเกตไม่รับครับ
แล้วก็แล้วก็ เอฟ ซี ก็บ่รับคือกัน
บ่รับครับเด็กน้อยมานี่บ่มีรับ
เอฟซีไม่ไม่บ่
หนึ่งเด็กน้อย
แม้กระทั่งมือกระทั่งอุ๋งอิ๋งมาสมัครหลังหาดยังเหลียวเบิ่งหน้ากับพ่อโจเลยว่า
ตอบรับ
เฮาสิรับมาเฮ็ดหยัง รับมาได้เขาก็มาอยู่นำเฮาบ่ได้แล้วรับมาได้ก็บ่สามารถเป็นนางเอกได้ รับมาได้ก็บ่สามารถเป็นตัวชูชูวงได้เพราะว่าคนที่สิมาเนี่ยคือหนึ่งต้อง
บ่เป็นตัวชู
ผมแปมสังเกตไหมคนแต่ก่อนถ้าเรียนหนังสือก็คือมีแต่ปริญญาแล้ว
จ้ะ
จบปริญญาแล้วจังออกมาจังมาเป็นหมอลำแม่นบ่
จ้ะ
จังออกมาแล้วก็จังจังที่ผ่านมาก็คือมีมีแต่พวกจบมาแล้ว จบจากมหาลัยจบจากมหกแล้วจังจังสิหันเข้ามาสู่การเป็นศิลปิน
จ้ะ
จังยุคแม่ติ่งออกจากปหกก็ ก็มาเลยแต่กี้มันบ่ได้เรียนต่อแล้วมาหลังมาภาคบังคับก็คือมสามพอมสามปั๊บมันก็มีต่อมหกพอมหกปั๊บส่วนมากแล้วผู้หญิงก็จะ
มสาม
คันมหกแล้วก็เป็นสาวก็ไปแต่งงานแล้ว
แม่นจ้ะ
อืมบ่มีโอกาสได้เข้าสู่วงการบ่สามารถที่สิมาตินมา เรียนได้เพราะฉะนั้น อุ๋งอิ๋งคือเป็นคนแรกที่เปิดเส้นทางให้กับเด็กๆทุกคน กล้าเว้าได้เลยบ่แม่นว่าอวยลูกสาวบ่แม่นว่าอวยลูกสาวเอาย้อนกลับไปแม่ก่อนประวัติหน้านั้นมีผู้ใดที่เป็นเด็กน้อยที่
หนึ่งที่บ่รับเด็กน้อยเพราะความอดทน วุฒิภาวะ
ใช่แล้วใครจะมาตามดูแลล่ะหนึ่งแม้กระทั่งอุ๋งอิ๋งมาแม่นบ่ตอนนั้นมากับใครสิเป็นผู้ดูแลล่ะมันอาบน้ำก็ยังอาบบ่ทันเป็นอยู่มันใส่ผ้าถุงอาบน้ำมันก็ยังใส่บ่ทันเป็นเพราะการมาเป็นหมอลำหนึ่งคุณต้องรับได้ทุกอย่างขี้เยี่ยวอาบน้ำกินนอนทุกอย่าง
แม่น แม่น
แม่นบ่มันต้องมีความอดทน
ลางเที่ยก็อาบน้ำกลางแจ้งเดะ
นั่นแล้ว
เอาตัวรอดได้จากผู้บ่าวผู้แพ้วไปผู้นั้นแหล้ว
เอา สุแนวหรอกครับรอดจากปากเยี่ยวปากกาได้มาทั้งพี่ไหนจะเรื่องชู้สาวไหนจะ
อืม
แม่น
เรื่องมาแล้วความหลงระเริงในแสงสีเสียงทุกอย่างแม้กระทั่งมาวันแรกที่บอกว่าพ่อโจบอกว่าทำไมถึงอุ๋งอิ๋งมาอยู่ใต้ท้องรถไปยังอุ๋งอิ๋งต้องมาขี่รถบัสนำเพราะว่าอยากปลูกฝังให้เขารู้ว่าการที่จะขึ้นเป็นศิลปินมีชื่อเสียงข้างหน้าน่ะมันต้องดูที่กำพืชตัวเองก่อนว่าความลำบากมันยังไงส่วนมากบอมแปมสังเกตไหมคนที่มาเป็นศิลปินน่ะส่วนมากจะติดเหล้าติด
แม่น แม่นจ้ะแม่นแม่น
แม่นบ่ศิลปินส่วนมากแต่ก่อนตายข้างถนนก็มี
แม่นแม่น
ที่ดังๆเพราะอะไรเพราะว่าไม่เคยลำบากมาก่อนไงบ่มองบ่มองขึ้นขึ้นหลังว่าเจ้าของเคยเป็นลูกน้องคนมาก่อนเจ้าของเคยเป็น
เคยลำบากมาจั่งใดว่าติ
คอนวอยมาก่อนเจ้าของเคยเป็นเด็กเก็บชุดมาก่อนเก็บขนมาก่อนแล้วเห็นความลำบากของของของพวกนี้ก่อนถึงจะขึ้นมาเป็นระดับศิลปินแนวหน้า
จ้ะ
มันจังมันจังสิอยู่วงการได้โดนเพราะฉะนั้นถ้าใครมาปุ๊บแล้วดังปั๊บมันไม่นาน
แม่น
พ่อบอกก่อนบ่โดนบ่โดนก็ร่วงไม่ใช่ร่วงเพราะว่า เอฟ ซี ไม่ได้ร่วงเพราะสิ่งแวดล้อมแต่ร่วงเพราะตัวเองร่วงเพราะหยังเพราะบินสูงปั๊บมัน
ไม่มีเกาะ
แม่นมันบ่มีก่อนำกำบังเจ้าของไปเจออิหยังเขาแน่จั่งซี้ก็กระทบกระเทือนก็บ่สามารถที่สิที่สิรับได้ว่าง่ายๆว่าคนมีแล้วทุกข์ทุกข์แล้วลำบากเดะบ่คือคนทุกข์แล้วมีเดะ
จ้ะ แม่น
แม่นบ่บ่คือคนทุกข์แล้วมีเพราะฉะนั้นนี่ล่ะศิลปินตัวน้อยๆขึ้นมาต้องขอบคุณอุ๋งอิ๋งเลยที่มาถึงวันนี้ได้ทุกคนซุมื้อเห็นบ่ได้มาหลาย
ต่อให้ หยังก็บ่ได้เป็น idol ในการร้อง ก็เป็น idol ในการใช้ชีวิต
แม่น
idol ในการตามฝัน
อุ๋งอิ๋งนี่เข้ามาแรกแล้วก็คนให้โอกาสก็คือพ่อโจ
ค่ะ
เปิดโอกาส
พ่อโจกับ เอฟ ซี เนาะ
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นให้โอกาส
พูดถึงว่าอุ๋งอิ๋งนี่ก็ได้โอกาสเท่าหมู่ซุคนเดะ
แม่น
เหมือนปอมแปมนี่ก็ได้คือจั่งอุ๋งอิ๋งเลยโอกาสแต่วาสนาคนเราเนาะ
เออ มันมันต่างกัน
แม่น
นี่ผมแปมก็มาสมัครกับน้องตันจังซี่เนาะกับ
วาสนาเรามันต่างกัน
แม่นจ้ะแม่นแม่น
แซม มาปุ๊บก็ได้รับโอกาสปั๊บแล้วก็ขึ้นเวทีวันนั้นเลยแล้วก็
อืม
ใช่
เดินสายเลยคราวนี้
เดินสายเป็นเลย
ใช่ค่ะ
เออ
ไปนำเลย
ไปนำเลย
แต่ว่าวาสนามันก็ต่างกัน
หาอยู่หากินมันต่างกัน
แม่น วาสนาต่าง
เอออุ๋งอิ๋งก็มาขึ้นเวทีปุ๊บก็ได้รับการต้อนรับจาก
อืม
เอ ซี แฟนคลับแล้วก็ยาวมาเลยจังปอมแปมจังตันจังแซมก็เลยก็เมื่อนั้นมาจิมาแล้วขึ้นเลย
น้องยูโร
ยูโร ยูโรกับมาของมากับมาดีๆ
ก็ได้เดินสาย
เอฟ ซี กับตอนตอนรับดีๆ
ค่ะ
มาดีๆปั๊บก็สะดุดขาตัวเองสะดุดอย่างวันดีขึ้นนี่มันกระทั่งพอยุทธก็ไม่ติ้งยังบ่ฮู้ขนาดเป็นหลานแท้ๆแนวยังบ่ฮู้ว่าสิลงยังบ่บอกพูดถือคันลงไปไปหาพ่อโจบอกว่าจะลงแล้วนะผมนะจังฮู้จักเอา
อืม
แล้วทุกวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนทุกมื้อก็ยัง
ล่องล่องลอยลอย
ยังลองลองลอยๆซุมื้อนี่พ่อยุทธก็ยังได้ว่าอยู่ได้ยังว่ายูโรยังว่ายังว่าอยู่ว่าเอาทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยมีโอกาสกว่าเพื่อนหนึ่งก็คือ
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าวาสนา
เด็ก
เป็นเด็กสร้างเด็กปั้นเด็กอยู่กับบ้านเด็กอยู่กับบ้านอยู่หันพร้อม
หน้าตา
หน้าตาก็เป็นทุนแล้วผู้ชายด้วย
หุ่น เออ
เสียงก็ดี
ซุ้มเสียงก็ดีนี่แล้วหนึ่งก็ยังเป็นลูกหลานพ่อยุทธก็ยังพอสิเป็นเออ
พอได้หัดร้องหัดรำ
พอได้หัดร้องหัดรำว่าเออหม้องนี้มันถูกหม้องนี้มันบ่อนนั่นลูกยามมาซ้อมวงก็มานำกันได้พ่อก็เบิ่งแยงอยู่ตลอด
ให้
จ้ะ
พ่อโจก็ให้ความไว้วางใจเรานี่นี่ล่ะพ่อโจก็ว่านี่ล่ะคือผู้สิมาเป็นพระเอกคนต่อไปสาวน้อย
บ่แน่เดะ ใหญ่ขึ้นมามันอาจจะมาก็ได้ ตอนนี้มันเรียนเนาะ
มันอยู่ในช่วงขาลงแล้วของวงการหมอลำพอที่บอกให้ช่วงนี้เป็นช่วงวงการ
อืม พ่อก็รู้สึกคือหนู
เป็น
<chuckles>
เอาจะไปรู้สึกทำไมลูกก็พ่ออยู่ในวงการนี้มานานหมอลำมันมีขึ้นมีลงพ่ออยู่ในในวัฏจักรมาได้สามสิบกว่าปีเด้มีขึ้นมีลงแต่ความแตกต่างมันแตกต่างกันตรงไหนตรงที่ระยะเวลาของปีที่มันอยู่
จะ สิลงต่ำหรือว่าอยู่เสมอ
แม่นเฮ็ดจั่งใดมันสิอยู่ได้ของของของกราฟของ
เอาเสมอบ่ให้ต่ำ
บ่ให้มันต่ำให้ตกให้ต่ำ
อายุกลางกลาง
ยกตัวอย่างนะกล้าพูดแล้วก็คือยุคเสียงอีสานเป็นยุคที่เปลี่ยนแปลงหมอลำที่ขึ้นมาทุกวันนี้ต้องขอบคุณเสียงอีสานนี่เด้แต่ก่อนหมอลำสู้กันอยู่แค่ว่าหาหมอลำมาเอาใครจะมาเล่นมาลำก็ลำอยู่แค่นี้ผมแบบไม่ได้สู้อะไรกันนะ
แม่น เป็นวัฒนธรรม
ใช่ก็สู้กันมาอยู่แต่ว่าเสียงอีสานผ่าเข้ามาก็คือหางเครื่องสามร้อย
ป๊า
ปาด
ด
รถหมอลำสามสิบคันเนาะแต่ก่อนเสียงอีสานไปนี่ตายเลยแต่ละบ้านนี่
นำหล้าคือกัน แต่หล้าน้อยน้อย กาชาดยโสนี่
เออถ้าถ้าเสียงอีสานมานี่
บ่มีหม้องยืน แม่น
รถเฉพาะรถก็พอแล้วแล่นน้ำถนนนี่ดำนาอยู่ก็ต้องหยุด
จ้ะ
แม่นบ่เป็นยุคเสียงอีสานเป็นยุคที่ทำให้วงการหมอลำนี้เปลี่ยนแปลงจากจากเป็นหมอลำไปซื้อขึ้นมามีการแข่งขันสาวน้อยพอเห็นเสียงอีสานอ้าวเขาอยู่บ่ได้ตัวรัตนศิลป์เห็นเสียงอีสานอยู่นำบ่ได้ปฐมเห็นเสียงอีสานอยู่นำบ่ได้
แม่น จ้ะ
เราต้องพัฒนาปั๊บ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 เปลี่ยนขึ้นมามันก็เลยมีการแข่งขันบัดทีนี้พอมีการแข่งขันเพิ่มข้อเสียบัดนี้เสียงอีสานมางานเต็มปี
จ้ะ
วงใหม่ๆก็ขึ้นมาก็งั้นผู้ใดพัฒนาขึ้นก็มีงานเต็มปีแต่สุดท้ายคนที่สู้ไม่ไหวทุนบ่ไหวก็ล่วงแล้วหายล่วงแล้วหายตอนนี้เหลือหมอลำวงไหนเอาแต่ก่อน
รัตนศิลป์
ก็เหลือรัตนศิลป์รัตนศิลป์ก็สิเว้าบุญบาปพ่อครูแม่ครูอยู่หั่น
จ้ะ
ก็ยังอยู่ในระดับของ
ไปเรื่อยเรื่อย
จากเบอร์หนึ่ง
จ้ะแต่กี้เบอร์หนึ่งแม่นบ่
แม่นบ่ แม่น
อื
แต่ก่อนงานน้อยงานใหญ่ต้องรัตนศิลป์ยืนก่อน
รัตนศิลป์ คำผุน
อันนี้บ่ได้ว่าอีพ่ออีแม่ข้อยบ่ดีเดะหมายความว่ามันเป็นการแข่งขันแล้วคราวนี้
จั่งซี้เนาะ
แม่น อีพ่ออีแม่เราเพิ่นคือหมอลำจ๋า
แข่งขันทางด้านธุรกิจ ซุมื้อเพิ่นยังเป็นหมอลำจ๋าข้อยก็ยังมักอยู่เดะ
แม่น คือจั่งเลาสอนหนูสอน สอน สอนจนว่า
ซุมื้อก็ยังมักอยู่เดะ แล้วก็ยังเป็นหมอลำยังถือว่าเป็นพ่อครูแม่ครูของหมอลำอยู่
คัน คันสิเว้าเพิ่นก็คือ
แต่บัดทีนี้ก็คือพ่อโจว่าล่ะ ซื้อตำส้ม ถึงแม้มันสิบ่แซ่บแต่มันมีลูกค้าซื้ออะ
จ้ะ
ลูกค้าประจำ
ลูกค้ามันลูกค้าเขา
มัน
ที่มีรส
มาหลายเราก็ต้อง
เปลี่ยนมันเปลี่ยนรสนิยม
ดั้งเดิม
ใช
ไปเรื่อยเรื่อย
่ เพราะฉะนั้นก็ถามคืนมันเอ้า
แต่ว่า
คือเฮ็ดจั่งซั้น สาวน้อยคือลำแบบนี้
แต่ว่า เอ่อ
สาวน้อยคืองานเต็มปี เราไม่รู้ล่ะ คนดูแล้วอาหารมันไม่อร่อย แต่ว่าคนซื้อเขาเยอะอะ
อืม
แต่ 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 แต่
แม่นบ่ การบริโภคมันเยอะ
แต่
มันก็เลยเปลี่ยนนั่นล่ะ ผมแบบถึง ถึงผู้คนเก่า พ่อครูแม่ครูเราก็
แม่นจ้ะ
ก็เป็นงานเขาเจ้าก็ไปจั่งซี้เรื่อยเรื่อย
แต่ว่าเพิ่นก็อนุรักษ์
แม่น
อนุรักษ์
อนุรักษ์แต่ว่า
อนุรักษ์รสชาติเก่าไว้ คันสิเว้าแนวกินสำหรับแนวกิน
แม่นคันอยากกินแนวกินแซ่บไปกินของเพิ่น
แม่น
ข้อยก็บอกเลยว่าไปกินของเพิ่น
เออ
แท้แท้เลยล่ะอยู่หม้อง
แม่นก็ไปกิน
แต่ว่า แต่ว่าคันจั่งเรา จั่งหมอลำโซเชียล คือเราแปลงอาหารเป็นรสชาติที่
เรา เราบริการส่งถึงบ้านเออคันแม่นซุมื้อนี้แม่น
วัยรุ่นมักซะเนาะ วัยรุ่นมักมักรสชาติจี๊ดจ๊าด
แม่นส่งถึงบ้าน
จั่งซี้บ่
แม่น
แม่นมันก็เลยขาย
รสชาติสมัยใหม่
มันก็ได้ขาย
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็หมอลำสิเกิดขึ้นมาข้างหน้าเนี่ย ก็เป็นธุรกิจ ซุมื้อนี้
เริ่ม สุดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไป
โอ๊ย ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์มีบ้าน มีโดมซ้อม แต่ก่อนเราไม่คิดหวัง เราไม่คิดว่าปีนี้เอาแม่ติ่งแต่กับพ่อยุทธแต่กี้มาซ้อมวงสาวน้อยนี่ ได้เอาข้าวมาช่วยหัวหน้า
อืม
ผู้ใดมีลูกน้องผู้ใดมีบักนาวบักพริกเขือเกียปลาร้า
เอามาเออผู้ใดลูกน้องผู้ใดมีบักนาวบักพริกบักเขือเกียปลาร้ามาช่วยกัน
เอามาช่วยกัน
ตื่นยามมื้อเช้าพ่อต้องย่างไปวัดกลาง วัดชัยประสิทธิ์ ไปเอาข้าวกล่องหลวงพ่อมาสู่หมู่กิน
ข้าวก้นบาตรหลวงพ่อหลวงปู่
ข้าวก้นบาตรหลวงพ่อมาสู่หมู่กิน แนวอยู่แนวกินได้กินดีก็ มื้อใดเป็นบุญอยู่วัดกลาง วัดชัยประสิทธิ์ วัดโนนอ้อมแก้ว ผู้ใดบ่นั่นมาเถียงแหม เออ
นำเรานี่มันก็เป็นช่วง หมายถึงว่ามาบูมคักคักตอนพ่อโจกับอุ๋งอิ๋ง บูมบูมคักคักเลย
แม่น มัน มัน เลามาส่งอาหารถูก ถูก เลามาแต่งหน้าร้านถูก
ถูก ถูกยุค
ถูกยุคถูกสมัย อุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นอานิสงส์นะ เอ้า ผู้ใดสิว่าหยังอีกก็ช่างล่ะ ก่อนหน้านั้นเราลองผิดลองถูกมาหมดแล้ว
จ้า
ลองผิดลอง